ปิดฉาก O R B R I C Superbike สนาม สอง นครินทร์ นทีธา มุกลดา เฉือนโค้งสุดท้ายคว้าชัยชนะ จบการแข่งขันสนามที่ สอง ของฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาสำหรับศึกดวลความเร็ว รถจักรยานยนต์ทางเรียบเบอร์หนึ่งของไทย O R B R I C Superbike สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Anyone can be a hero หวังพัฒนานักแข่งไทยในทุกมิติท่ามกลางทัพนักบิดกว่า สองร้อย คนทั้งไทยและเทศ ทีมแข่งกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ทีม โดยเกมการแข่งขันในสนามที่ สอง นี้เป็นไปอย่างสนุกสูสี ต้องตัดสินแชมป์ในโค้งสุดท้ายกันทุกคลาสสำหรับผลในรุ่นใหญ่ Superbike หนึ่งพัน ซีซี ชิปนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์อดีตดาวบิดสังเวียนโมโตทรีจาก Honda Racing Thailand เฉือนคว้าชัยเหนือบอลจักริดแสวงสวัสดจาก East เอ็น เจ ที Racing Team เก็บแต้มนำโด่งบนตารางแชมเปี้ยนชิพรุ่น Super Stock หนึ่งพัน ซีซี ชัยชนะตกเป็นของนทีธารทองโคตรจาก ที เอ็น พี Motorsport เฉือนเอาชนะเพชรราวุธเพชรช่วย จาก จี พี Racing อุดรธานีอันดับ สอง เพียง ศูนย์จุดสองเก้าเจ็ด วินาทีเท่านั้น ขณะที่มุก มุกลดาสารพืช นักบิดสาวแกร่งจาก Honda Racing Thailand ก็โชว์ฟอร์มได้สมราคาคว้า teammate รุ่นน้องอย่างนิว ปนสรแก้วสนธิพังงาดครองโพเดียมสูงสุดในรุ่น Super Stock หกร้อย ซีซี โดยสิ่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งก็คือในสนามที่ สอง นี้ นักแข่งชาวต่างชาติก็สามารถปรับและยกระดับตัวเองขึ้นมาเบียดกับนักแข่งไทย คว้าโพเดียมไปครองได้หลายรุ่นเลยทีเดียว แสดงให้เห็นถึงความเข้มข้นของเกมการแข่งขัน อันจะทำให้สนามถัดไป ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคมนี้ ทวีความดุเดือดยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน